ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่างตั๋งครับ ช่างตั๋งมีมาจัดทรงครับ คือว่ามันเป็นส้นมาครับ มันหลุด ไฟก็หลุด ขาก็หัก แล้วก็มาจัดมาซ่อมให้มันเข้ารูปเข้าทรงครับ ข้างล่างนี่ก็หลุดครับ หลุดออก ส้นเป็นส้นอิหยังบุ เดี๋ยวผมสิรื้อออกครับบาดนี้ ก็บ่ได้เฮ็ดสีครับ เฮาก็มาจัดทรงให้มันเข้ารูปเข้ารอยเข้าเหลี่ยมมันคือเก่าครับ เอาไปใส่ก่อน ตาไฟตัวข้างนี่ก็หาย บัดยามซื้อมันต้องซื้อเป็นคู่ครับ ซื้อทั้งซ้ายทั้งขวา เดี๋ยวเจ้าของรถเพิ่นจะไปซื้อมาใส่เองเพิ่นว่า เฮาก็จัดให้มันเข้าทรงมันครับ ตาไฟมันก็หลุดออกมาบุบเข้าไป ครับ เดี๋ยวผมรื้อก่อนครับ ทางมาเบิ่งนำกันครับ ครับ ถอดออกมาแล้วครับบาดนี้ ถอดมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิ เดี๋ยวมาจัดไฟครับ ไฟขามันหัก จัดไฟเขาก่อนแล้วกัน นี่สิเชื่อมขาไฟใหม่ ขาไฟหัก ก็ต้องประกอบครับ เก็บเข้าคืนให้เรียบร้อย ข้างนี้คือสิบ่ค่อยเป็นหยังครับ แต่ว่าขาไฟข้างพุ้นหัก แล้วก็ บาดนี้ก็มาดามครับ ดามมันก็ใส่หน้ากากลำโพงครับ สูตรบ้านเฮา สูตรโบราณ ก็มีหลายวิธีครับ ทั้งวิธีนะครับ ลวดเชื่อมก็มีนะครับ
เชื่อมต้องลงทุนซื้อได ไดเชื่อม อันนี้บ่ได้ลงทุน
เชื่อมหัวแรง หัวแรงพลาสติกก็มีครับ หัวแรงใหญ่
เห็นเขาขายทั้งในโทรศัพท์อยู่ 1,000 กว่าบาทเอง
เอามาไว้เฮ็ดพวกไอ้กันชนแต่งนะ
เชื่อมจังซี่ก็ได้คือกัน กันชน มือสั่น
ครับ
มือสั่น เป็นหยังวะ มือสั่น
เอากดลงไปครับ แล้วลมเป่าจักหน่อย ค่อยดามมาครับ ดาม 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 เบิ่งช่างรอง เบิ่งหน้าช่างนำ เป่ามันแดงๆ ครับ ตั้งกระจุใส่เลย ใส่แล้วก็ฟ้าวดับครับ มันก็จะมีพลาสติกมันก็สิขึ้นมานำรูอันนั้นมันก็สิอยู่ครับ หักเล็กๆ น้อยๆ จั่งซี้ก็มีชิ้นส่วนมาก็ซ่อมได้อยู่ครับ กันชนจั่งซี้คือกันครับ อยากเสียเงินหลายก็เก็บครับ ชนแล้วก็ไปเก็บเศษมันมา มาต่อ มาต่อ แล้วก็โป้เฮ็ดสีได้คือเก่านะครับ ลมเป่าครับ ให้มันเย็น
นึกอยู่คนต่อทำไมมันนั่งเฝ้าเงิน พอเราบ่ไปใส่ยาสูบ
เฮ็ดเรียบร้อย แข็ง ครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกแผงหนึ่งครับ
รุ่นใหม่ที่มีความเสีย โอ้ย มือสั่น เป็นหยังวะ
บ่ทันได้เป๊ะ เป็นแนวนี้ล่ะ
หิวข้าว เตรียมตัวแล้ว
ครับ ดามอีกจักหน่อยแล้วก็เอาไปใส่ครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งตอนไปใส่ครับ
ครับ ครับ ครับ
ใส่ไฟครับบาดนี้ เรียบร้อยครับใส่ไฟเข้าไปแล้ว เดี๋ยวกันชนเข้าครับบัด ครับ ดึงคานล่างกันออกมาครับบัด
ไม่เป็นไร
ครับ ดึงคานล่างกันออกมานำครับ มันหักเข้าไปมันสองเส้นนี่แหละ เรื่องอะไร เห็นไหมครับพี่ห้อยมัน ส่วน คานล่างก็ยกเข้าไปครับ ได้แล้วครับ แน่ๆครับเข้าไปบ่หลาย เส้นเห็นส้นน้อยๆลางเทื่อว่าบ่เป็นหยังเป็นอยู่เด้ครับ ว่าอันนี้ น้องคานลางเทื่อมันยุบเข้าไปเวลาเราจะใส่กันชนไอ้พวก หูเกียบหูเกือบมันก็สิบ่ตรงครับก็ต้องแก้มันอันนี้ครับ ครับเดี๋ยวมาประกอบกันครับบาดนี้ไฟก็ซ่อมเรียบร้อยใส่เข้าไปแล้ว ก็จัดให้มันได้ครับ จัดร่องจัดอันนี้ให้มันได้ ครับเดี๋ยวใส่กันชนเข้าไปทดลองเบิ่งครับ ครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ บาดนี้ก็ เบิ่งอีกก่อนครับมันมีติดขัดหม่องใดบ่ ดูความห่างความเฮืองครับ
กิบเลยกิบเลย
ครับประกอบแล้วครับบาด ดูความเรียบร้อยครับทั้งรางใส่กรอกใส่กิ๊บให้มันครบครับ ครับใส่เข้าไปได้ก็เบิ่งความเรียบร้อยครับ เบิ่งส่องห่างส่องอันนี้มันครับมันได้บ่
ฮัลโหลครับ มาอยู่ครับ